ท้องตัวเล็กB2เนี่ย วันนี้แม่มีข้าว ใส่ปูอัด เนี่ย วันนี้ข้าวใส่ปูอัด ใส่ไข่แล้วก็ใส่ลำไยนี่มีลำไยด้วย แม่มีลำไยแกะเม็ดออกให้หนูด้วยนี่มีปูอัด มีไข่ มีข้าวมากินข้าวลูกมา มากินข้าวลูกมีลำไยด้วย มีปูอัดมีไข่ด้วย เออ กินซะเออเอออุ่นๆเลยลูกไม่ร้อน แม่เก็บห้องให้นะคะ คนท้องแม่ปูที่นอนให้หนูแล้วนะคะ แล้วก็อาหารเติมให้ใหม่แล้วเต็มๆน้ำสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เอาขนมให้กินนะลูก เดี๋ยวแม่ไปเอาอาหารในรถก่อน ลืมหยิบลงมา แม่เอาอาหารเม็ดมาเติมให้ อาหารอยู่นี่นะคะ ปูที่นอนให้แล้วนะคะอ่ะอุ้ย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 แย่งแม่อุ้ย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 อ่ะอ่ะB2 B2อยู่นี่ลูกอู้อ่ะให้คนท้องอ่ะสี่อันอ่ะB2อ่ะอ่ะอ่ะตัวเล็กสี่อันได้ไปแล้วลูกพระคุ้มครองนะคะ เดี๋ยวแม่ต้องไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลอีกลูก6 โมงกว่าแล้ว นอนเถอะลูกเมื่อกี้กินข้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินข้าวกินข้าวดางดางไปกินข้าวมาไปกินข้าวลูกตัวน้อยมา หนูอย่าไปแย่งน้อง ตัวน้อยมากินข้าวลูกหนูไปแย่งน้องทำไม ตัวน้อยกินข้าวลูกน่ะแย่งน้องอีกน้อยมากินข้าวลูกมาเลยมานี่มามาลูกมากินกับแม่ คนสวยมาค่ะ คนสวยกินข้าวลูกมาจ๋าลูกจ๋ากินเลยลูกกินเลยแดงน้อยกินเลยลูกกินซะลูกกินซะเออเดี๋ยวกระดิกหางกินซะลูกกินนะ กินลูกอ่ะแม่ให้ขนมคนละอันแม่ไปแล้วนะพระคุ้มครองนะลูกพระคุ้มครองนะลูกแม่รักหนูนะคะ คนสวยพระคุ้มครองเอาบุญมาฝากทุกวันนะลูกแดงน้อยพระคุ้มครองนะลูกจ้ะอ่ะแม่ให้ขนมบอดี้การ์ดแม่น่ารักมากอ่ะคนสวย ไม่ใช่คนสวยสิเจ้าตาลอ่ะพี่วัวคะพี่วัวแม่ให้ค่ะเออพี่วัวอาจุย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 แม่ให้แม่แดงค่ะแม่ให้แม่แดงนะคะ <laughs> แม่ให้ดาว เออ ตัวเล็ก ตัวเล็กแม่ให้ขนมค่ะ ตาลให้น้องกินก่อนลูก น้องยังไม่ได้กินเลย อ่ะตัวเล็กแม่ให้ลูก ตัวเล็กเอาเลย เอาเลยลูกเก่งมาก นวลเอาเปล่าอ่ะนวลแม่ให้ นวลขนม เอ้ยนวลชอบกินขนม กินซะลูก ตาลชอบอ่ะแม่ให้อ่ะ เอาอีกป่ะ เดี๋ยวตาลแม่เอาให้เอาขนมไหมแม่ให้เอาลูกสามสีอย่าแย่งน้อง